วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง เพรสไบทีเรียน กันครับ คือชื่อนี้อาจจะฟังดูคุ้นๆนะครับ แต่เชื่อไหมว่าเบื้องหลังชื่อนี้เนี่ยมีความหลากหลายทางความเชื่อซ่อนอยู่เยอะมาก มากกว่าที่เราคิดกันไว้ซะอีกครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกสุดเลย ตกลงแล้ว เพรสไบทีเรียน เนี่ยคือใครกันแน่ บางทีฟังดูเหมือนเป็นคำถามง่ายๆนะครับ แต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเรื่องราวของพวกเขาซับซ้อนแล้วก็น่าสนใจกว่าที่คิดไว้เยอะเลยล่ะครับ และเพื่อที่จะเข้าใจความซับซ้อนที่ว่าเนี่ย เราคงต้องย้อนเวลากลับไปดูกันที่จุดเริ่มต้นของพวกเขากันก่อนเลยครับ คือเรื่องราวมันเริ่มในยุคปฏิรูปศาสนาเลยนะครับ ย้อนไปช่วงปี 15400 ที่เจนีวา มีบุคคลสำคัญชื่อจอห์น คาลวิน เขาได้พัฒนาระบบความคิดที่เรียกว่าศาสนศาสตร์ปฏิรูปขึ้นมา แล้วจากนั้นไม่นานประมาณ 20 ปีต่อมาที่สกอตแลนด์ จอห์น น็อกซ์ ซึ่งเป็นศิษย์ของคาลวินนี่แหละครับ ได้ไปก่อตั้งคริสตจักรเพรสไบเทเรียนแห่งแรกขึ้นมาเลย แล้วจากจุดนั้นเองความเชื่อนี้ก็ค่อยๆ แพร่ขยายไปทั่วครับ ไปอังกฤษแล้วก็ข้ามฝั่งไปถึงสหรัฐอเมริกาในช่วง100-200 ปีต่อมา
ทีนี้ถึงแม้ว่าความเชื่อนี้จะเดินทางไปไกล แล้วก็แตกแขนงออกไปเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่ากลุ่มเพรสไบเทเรียนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ยังคงมีรากฐานความเชื่อหลักๆ บางอย่างที่ยึดถือร่วมกันอยู่
หัวใจสำคัญของพวกเขาเลยเนี่ยคือสิ่งที่เรียกว่าศาสนศาสตร์ปฏิรูปครับ ถ้าจะให้สรุปแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะ มันคือระบบความเชื่อที่เน้นมากๆเลยว่า พระเจ้าเนี่ยทรงมีอำนาจสูงสุดเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง คัมภีร์ไบเบิลคือสัจธรรมสูงสุด และมนุษย์เราเนี่ยจะรอดได้ก็ต้องผ่านทางพระคุณของพระเจ้าเท่านั้น ไม่ใช่ด้วยการกระทำของตัวเอง
แล้วจากแนวคิดหลักตรงนี้แหละครับ มันก็ส่งผลมาถึงวิธีปฏิบัติที่เห็นได้ชัดเจนเลย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นตรงกันว่า 1. พระคัมภีร์ทั้ง 66 เล่มเนี่ยมีอำนาจสูงสุด 2. เขาจะมีพิธีศักดิ์สิทธิ์หลักๆ อยู่ 2 อย่าง คือบัพติศมากับพิธีมหาสนิทศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ยังมีการให้บัพติศมากับทารกด้วยนะครับ และสุดท้ายเขาเชื่อว่าพระคริสต์เนี่ยจะประทับอยู่ด้วยในเชิงจิตวิญญาณ ระหว่างที่ทำพิธีมหาสนิทศักดิ์สิทธิ์ครับ
ทีนี้มีอีกหนึ่งหลักคำสอนที่เป็นแก่นมากๆเลยนะครับของศาสนศาสตร์ปฏิรูป หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อย่อเท่ๆว่า TULIP มันคือหลัก 5 ประการของลัทธิคาลวินนั่นเอง เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละตัวนะครับ ตัว T มาจาก total depravity หรือความเสื่อมทรามโดยสิ้นเชิง U unconditional election หรือการทรงเลือกโดยไม่มีเงื่อนไข L limited atonement การไถ่บาปอย่างจำกัด I irresistible grace คือพระคุณที่ไม่อาจขัดขืนได้ และตัวสุดท้าย P perseverance of the saints หรือการที่พระเจ้าจะทรงพิทักษ์รักษาธรรมิกชนของพระองค์ไว้จนถึงที่สุด โอ้โห จะเห็นว่าทั้งหมดนี้มันสะท้อนแนวคิดเรื่องอำนาจสูงสุดของพระเจ้าได้แบบชัดเจนมากๆเลยครับ
เอาละครับ พอเราเห็นจุดร่วมกันไปแล้ว ทีนี้เรามาดูจุดที่น่าสนใจกันบ้าง คือถึงแม้ว่าจะมีรากฐานเดียวกันเป๊ะๆเลยเนี่ย แต่พอเวลาผ่านไปนะครับ การตีความในรายละเอียดต่างๆ มันก็เริ่มทำให้เกิดความแตกต่างที่ชัดเจนขึ้นมาเรื่อยๆ โอ้โห สไลด์นี้คือเห็นภาพชัดเลยครับ มันเหมือนกับบ้านที่ถูกแบ่งออกเป็นสองฝั่งเลย คือฝั่งอนุรักษ์นิยม กับฝั่งเสรีนิยม เรามาดูฝั่งอนุรักษ์นิยมกันก่อน กลุ่มนี้จะเชื่อว่าพระคัมภีร์เนี่ยไม่มีข้อผิดพลาดเลยแม้แต่น้อย ผู้หญิงไม่สามารถเป็นผู้นำระดับสูงได้ และการแต่งงานเนี่ยต้องเป็นระหว่างชายกับหญิงเท่านั้น ตัดภาพมาที่อีกฝั่งครับ ฝั่งเสรีนิยม กลุ่มนี้จะมองว่าพระคัมภีร์อาจจะมีข้อผิดพลาดได้บ้าง ผู้หญิงสามารถเป็นผู้นำได้ทุกระดับเลย แล้วก็ยอมรับเรื่องการแต่งงานของคนเพศเดียวกันด้วย จะเห็นว่าแตกต่างกันคนละขั้วเลยนะครับ ทีนี้เพื่อให้เราเห็นภาพความแตกต่างนี้ชัดขึ้นไปอีกนะครับ เราจะลองไปเจาะลึกกรณีศึกษาของกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลย นั่นก็คือกลุ่มที่ชื่อว่า RPCNA RPCNA เนี่ยนะครับ ชื่อเต็มๆเขาก็คือ Reformed Presbyterian Church of North America ซึ่งกลุ่มนี้แหละครับ ถือเป็นตัวแทนของ Presbyterian สายอนุรักษ์นิยมแบบเข้มข้นเลย แล้วก็มีแนวปฏิบัติที่ค่อนข้างจะเคร่งครัดเป็นพิเศษด้วย แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้ RPCNA เขาแตกต่างจาก Presbyterian กลุ่มอื่น ๆ แบบชัด ๆ เลย มาดูกันครับ
ถ้าให้พูดถึงความแตกต่างที่เห็นได้แบบชัดๆ เลยนะครับ จะมีอยู่ 3 เรื่องหลักๆ เลย เรื่องแรกคือเรื่องเพลงที่ใช้ในการนมัสการครับ กลุ่ม RPCNA เนี่ยเขาจะร้องเฉพาะเพลงจากพระธรรมสดุดีเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญคือไม่มีดนตรีประกอบด้วย เรื่องที่ 2 คือวันหยุดสำคัญๆอย่างคริสต์มาสกับอีสเตอร์ กลุ่มนี้ส่วนใหญ่เขาจะไม่ฉลองกันนะครับ เพราะเขามองว่ามันไม่ได้มีบัญญัติไว้ในพระคัมภีร์ และเรื่องที่ 3 คือเรื่องรูปภาพ ในโบสถ์ของเขาเนี่ยจะห้ามเด็ดขาดเลย ห้ามมีรูปภาพหรือรูปปั้นใด ๆ ที่เป็นรูปพระเยซูครับ
ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ นอกจากเรื่องการนมัสการแล้ว RPCNA เขายังมีจุดยืนที่ชัดเจนในเรื่องอื่น ๆ อีกเยอะเลย อย่างเช่น เขาปฏิเสธทฤษฎีวิวัฒนาการโดยสิ้นเชิง แล้วก็เชื่อเรื่องการสร้างโลกใน 6 วันแบบเป๊ะ ๆ ตามพระคัมภีร์เลย ในเรื่องครอบครัว เขาจะยึดหลักว่าสามีเป็นผู้นำ ส่วนผู้หญิงเนี่ยจะไม่สามารถเป็นนักเทศน์หรือผู้ปกครองระดับอาวุโสได้ แล้วก็มีจุดยืนที่ต่อต้านเรื่องการทำแท้งกับการพนันอย่างเข้มแข็งมาก ๆ ด้วยครับ
พอเราได้เห็นทั้งส่วนที่เหมือน แล้วก็ส่วนที่แตกต่างกันไปแล้วเนี่ย เราก็น่าจะเริ่มเห็นภาพรวมของโลกเพรสบิเทเรียนที่มันทั้งกว้างใหญ่แล้วก็หลากหลายมากขึ้นแล้วนะครับ
ผมว่าคำพูดนี้สรุปทุกอย่างได้ดีมากๆ เลยครับ จากรากฐานทางศาสนศาสตร์เพียงหนึ่งเดียว กลับแตกกิ่งก้านสาขาออกมาอย่างหลากหลาย ซึ่งแต่ละกิ่งก้านก็ถูกหล่อหลอมโดยการตีความพระคัมภีร์ และธรรมเนียมปฏิบัติที่ใช้ร่วมกัน มันใช่เลยครับ มันแสดงให้เห็นภาพเลยว่า ความเชื่อตั้งต้นเดียวกันเนี่ย มันสามารถแตกหน่อออกไปเป็นการแสดงออกที่แตกต่างกันได้มากขนาดไหน แล้วเรื่องทั้งหมดนี้มันก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจมากๆ ให้เราได้ลองคิดตามกันดูนะครับว่า แล้วความเชื่อที่มันหยั่งรากลึกมาเป็นร้อยๆปีแบบนี้เนี่ย มันส่งอิทธิพลแล้วก็หล่อหลอมวิถีชีวิต ค่านิยม หรือแม้กระทั่งการตัดสินใจของผู้คนในยุคปัจจุบันได้ยังไงบ้าง ก็นับว่าเป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อดีนะ